ที่กรมอุตุนิยมวิทยานะครับก็เตือนภัยเรื่องพายุฤดูร้อนนะครับเพราะว่าจะมีผลกระทบตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง สามสิบ เมษายนครับหลายจังหวัดในทั้งภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกนะครับจะเกิดลมกระโชกแรงแล้วก็ฝนฟ้าคะนองขอให้ประชาชนระมัดระวังแล้วก็ติดตามข่าวอย่างใกล้ชิดครับ ประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบนฉบับที่ห้าลงวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ระบุว่าในช่วงวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ เมษายนนี้นะครับบริเวณด้านตะวันออกของภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกและภาคกลางครับจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นบางแห่งร้อยละสิบของพื้นที่โดยมีลักษณะฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและมีลูกเห็บเริ่มจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนเลยนะครับขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวครับระมัดระวังอันตรายจากพายุลมแรงที่จะเกิดขึ้นรวมถึงอยู่ห่างจากต้นไม้ใหญ่ป้ายโฆษณาสิ่งก่อสร้างที่ไม่แข็งแรงพายุฤดูร้อนนะครับจะมีผลกระทบในจังหวัดต่างๆตามลำดับวันนะครับดังนี้ครับวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนะครับบริเวณจังหวัดหนองคายอุดรธานีบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารกาฬสินธุ์มหาสารคามร้อยเอ็ดอำนาจเจริญยโสธรและอุบลราชธานีนะครับไล่เรียงกันไปเลยนะครับวันที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบ เมษายนครับบริเวณจังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีขอนแก่นร้อยเอ็ดยโสธรชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาแพร่น่านอุตรดิตถ์พิษณุโลกเพชรบูรณ์นครสวรรค์ชัยนาทลพบุรีสระบุรีนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราจันทบุรีและก็ตราดนะครับทั้งนี้นะฮะสาเหตุที่เกิดพายุฤดูร้อนก็มาจากความแตกต่างของมวลอากาศครับโดยในช่วงวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จะมีความกดอากาศสูงจากประเทศจีนครับซึ่งเป็นอากาศเย็นจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคเหนือด้านตะวันออกภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกและภาคกลางครับโดยบริเวณดังกล่าวนะครับที่มีอากาศร้อนถึงร้อนจัดอยู่หลายพื้นที่อยู่ก่อนแล้วก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะครับประกาศเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ